สวัสดีครับพ่อชุ่มครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณพ่อชุ่มครับงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับท่านผู้ชมครับอ่าในงวดที่ผ่านมาครับอ่าคุณพ่อชุ่มกับเว้าคลิปไปผมเป็นครั้งแรกครับเลขของคุณพ่อกับเข่าศูนย์สามสามศูนย์ครับที่คุณพ่อฝันว่าโตของคุณพ่อครับ อ่าไปได้เตาสีทองแล้วก็กบสีทองมาครับคุณพ่อตีตัวเลขให้ครับอ่าเลขกับเข่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวงวดนี้ครับงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อชุ่มน้ำกันครับเพื่อได้เลขดีๆเด็ดๆมา ในการประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับอ่าคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้วเนาะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณพ่อเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าในงวดนี้คุณพ่อฝันว่าจังไดแน่ครับ
ครับผม ก็คืองวดนี้ผมฝันนอนอยู่บ้านหลังนี้แหละครับ
ครับครับ
ก็คล้ายๆว่าคือ วิญญาณออกจากร่างครับผม
ครับ
กับมีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง มาดึงแขนไปเรื่อยๆเขาป่าไปเรื่อยๆ
ครับ
คือคล้ายๆขึ้นภูเขาครับท่านผู้ชม มานี่
อืม
พอขึ้นภูเขาไปแล้ว มันเป็นบันไดมา ที่ผู้เฒ่าคนคนนั้นที่พาผมย่างขึ้นไปเรื่อยๆย่างเขาขึ้นไปเรื่อยๆผมก็เลยถามผู้เฒ่าผู้นั้นว่า
ครับ
พ่อใหญ่ อันมองนี่มองมองใดพาผมมาหยัง
ครับ
เพิ่นก็บ่ตอบผมเลยครับ เพิ่นกับพาผมย่างขึ้นไปเรื่อยๆพอขึ้นไปสุดแล้ว แนมๆเบิง สิ่งแวดล้อมครับมันคล้ายๆอยู่ คล้ายๆว่า จังไดล่ะมันคล้ายๆว่า มันเป็นโลกกลมๆชนิดหนึ่งครับผม บานนี้ผมเลยเห็น มีแต่ผู้ยาผู้ยิ่งเขาห้อยดอกไม้
ครับ
ตามพรมไม้ครับ
ครับ
ผมก็เลยถามว่า ห้อยดอกไม้ไปเฮ็ดหยัง
ครับ
เออ บานนี้เขาเลยถามว่า ห้อยไปถวายพระอินทร์ว่าซั่น
โอ้ ครับครับ
บานนี้ผมก็เลยถามว่าเอ้า อันนี้แม่นมองใด
ครับ
เขาก็เลยตอบผมว่า เมืองสวรรค์
อืม
บานี้
ครับครับ
มันแมนบ่ผมก็เลยมาคิดว่าเอาเมืองสวรรค์ใส่พระอินทร์อยู่หมองใด
ครับ
เขาก็เลยสี่มือให้ผมเบิ่ง
ครับ
พอผมแนมเบิ่งตามมือเขาเขาสี่ไปก็เห็นอีหลี
ครับ
พระอินทร์เพิ่นสินั่งอยู่ศาลาเขียว แล้วก็
อืม
ร่างของเพิ่นก็เขียวยุ่งๆคือศาลาครับ
ครับครับ
บานี้ พระอินทร์ก็เลยให้เลขมาครับ
ครับ
ให้เลขมานั่นเพิ่นว่า แปดสองสามครับ
ครับครับ
ตามในฝัน
ครับ
บานก็บานก็เลยมีผู้เฒ่าผู้เก่าๆล่ะครับ
ครับ
ก็เลยพาผมลงมา
ครับ
ขึ้นคือเก่า ก็ลักษณะคล้ายๆว่ามากลับเขาล่างครับผม
อืม ครับครับ
ก็เลยผมเลยผมเมือครับ ก็แค่นี้แหละครับ
อ๋อ รอบนี้พ่อก็ฝันซ้ำนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับ ก็คือฝันว่าตะของนี่มีผู้เฒ่า
ครับ
มาพาไป
ครับผม
ครับ ก็คือพ่อนอนอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วก็พ่อก็ได้ออกวิญญาณออกจากร่างไป
แม่นครับ
ครับ แล้วผู้เฒ่าจูงแขนไปไปในป่า
ก็จูงแขนไปเรื่อยๆครับไปในป่าครับ
แล้วก็ไปเจอบันได
ครับแม่นไปเจอบันไดครับ
ครับ เจอบันไดครับเพื่อนก็พาขึ้นไปตาม
เพิ่นพาขึ้นบันไดครับ
ตามบันไดขึ้นไปบ่พ่อ
ครับแม่น
พ่อเอิ้นว่าบันไดมา
ครับ
ครับ แล้วก็ขึ้นตามบันไดไปไปโผล่อยู่
ไปโพอยู่
อยู่อ่าศาลที่แห่งหนึ่ง
จุดหนึ่งสถานที่แห่งหนึ่งครับ
ก็คือไปเจอผู้หญิง
ไปซื้อผู้หญิงมีแต่ผู้แสบผู้สาวครับ
อืมเพิ่น
เพิ่นพากันห้อยดอกไม้ครับ
เพิ่นใส่ชุดแบบใดนะพ่อในความฝัน
ใส่สุดแบบ แบบช่วงไทยครับ
อ๋อทรงเอ่ออ่าก็คือใส่ชุดไทย
ครับแม่น
ครับ ก็คือคล้ายๆในหนังบ่พ่อ
ครับแม่น
ครับเพิ่นกำลังห้อยดอกไม้อยู่พ่อก็เลยถาม
ห้อยดอกไม้เลยถามครับ
ถามเขาว่าสิห้อยดอกไม้ไปไส
ไปเฮ็ดหยัง
ครับ
เขาก็เลยตอบว่าห้อยไปถวายพระอินทร์
ถวายพระอินทร์
แม่น
เพิ่นก็ซี้ไปทาง
เพิ่นเพิ่นบอกผมเลยถามเพิ่นก่อนว่าเอ้า มันมองนี่มองใดผมเลยถามว่า
ครับ
นี่แหละคือสวรรค์
อืม ครับครับ
บัดผมเลยว่าเอ้าสวรรค์ตรงนี้พระอินทร์เด้ผมว่า
ครับ
เอาสะพายอินทร์คือมองไหนเขาก็เลยชี้มือขึ้นท้องฟ้า
ครับ
ก็เลยเห็นศาลาหลังงามงามเป็นสีเขียวพระอินทร์ก็นั่งอยู่หันก็สีเขียวคือกันครับ
ครับ
บานนี้พระอินทร์ก็เลยให้เลขมาว่างวดนี้ซื้อเด้อ แปดสองสาม
อ๋อ
บานี่ก็เลยมีผู้เฒ่าผู้เก่าๆล่ะครับ
ที่พาขึ้นไป
พาขึ้นไปนะครับก็เลยพาผมลงมาวันสอง
ครับ ลงมา
พอลงมาแล้ว ก็เลยผมมาหูเมือครับ
อ๋อ ครับครับ อืมฝันดีแล้วตัวนี้พ่อฝันว่าพระอินทร์บอกเลข
ครับ
ฝันว่าตะของไปเที่ยวเมืองสวรรค์
แม่นครับ
อืม ครับครับ ตัวเลขก็ถือว่าได้เลยนะพ่อบ่ต้องตียาก
ได้เลยครับ บ่ต้องพิจารณาครับ
ครับ พ่อแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นก็ถามอายุอีกเนาะ
ครับผม
ไอ้ปีนี้พ่ออายุเท่าใดแล้วครับ
ปีนี้กับหกสิบสามครับ
หกสิบสามปี
ครับผม
พ่อเกิดพศ
ศูนย์สามครับ
สองพันห้าร้อยสาม
สองพันห้าร้อยสามครับ
สองพันห้าร้อยสามก็หกสิบสามปีเนาะพ่อ
ครับผม
ครับ อืม ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อ
ครับผม
ครับ อ่า ครับท่านผู้ชมครับอ่าความฝันของคุณพ่อชุ่มครับสำหรับในงวดนี้ครับอ่าก็ถือว่าได้ตัวเลขเลยเนาะพ่อครับ
ครับ
ก็คือแปดสองสามครับที่พระอินทร์บอกเลขครับ
ครับแปดสองสาม
ที่วิญญาณออกจากร่างมีคนแก่พาขึ้นไปเมืองสวรรค์ครับ แล้วก็ไปเจอพระอินทร์เนาะ
ครับผม
ครับไอพ่อได้คุยหยังกับกับพระอินทร์บ่
บอครับ
ในความฝัน เพิ่นเพิ่นบอกเลขมาเลย
บอครับ เพิ่นบอกเลขมาเลยกะก็มีผู้เฒ่าพาลงมาเลยครับบาดนี้
ครับครับ
ผู้เฒ่าพาขึ้นไปที่แรกเพิ่นก็
ครับ
จูงแขนพาลงมาเลย
อ่าแล้วสำหรับตัวพ่อเองนี่พ่อคิดว่า ตัวเลขที่พระอินทร์เพิ่นให้มานี่น่าสิเป็นตัวนี้แล้วแม่นบ่ในความฝันนี่
แม่นครับพอเพิ่นให้ตัวนั้นมาแล้วครับผม
ครับ
คือบ่ต้องแปลหยังมากนะ
หรือ ครับ แปดสองสาม
แปดสองสามครับ
พ่อซื้อขึ้นนำอีกบ่หรือว่าจังใด
ก็ที่แรกก็มีส่วนขึ้นส่วนลดนะครับคือขึ้นซื้อลงนะครับ
ก็คือคือซื้อขึ้นกับแปดสองสี่
แปดสองสี่
อ๋อครับครับ
ในลักษณะสี่
ครับ แล้วมีเลขเพิ่มเติมอีกบ่พ่อ
เออแม่บ้านผมกับฝันมาอีกมุมหนึ่งขอฝากน้ำแน่ครับ
ครับครับ
เพิ่มฝันว่าอันไหนบุนี่แต่เพิ่มบอกมาบอกผมผมเพิ่มบอกว่าหกสองเพิ่นว่าครับ อันนี้ก็ขอฝากน้ำแน่ครับ
เพิ่นฝันว่าจังไดครับ
อันนี้ผมก็ลืมเพิ่นกับโบอยูครับผมอยู่บ้านคนเดียวครับแต่ผมผมเพิ่นมาบอกผมผมว่าเพิ่นมักเลขหกสองครับ
อ๋อก็คือเลขหกสองที่พ่อฝากไว้เนาะก็คือ
แมนครับ ครับ
อ่าแฟนของคุณพ่อชุ่ม
แมนครับ
ครับฝันฝันคือกันแม่นบ่ครับฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ครับผม ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันได้เลขมา
แม่นครับ
ก็คือหกสอง
หกสองครับ
อ๋อก็เลยมาแบ่งปันมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง
ครับ
เพื่อมักนำเนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็ขอฝากน้ำแน่ครับ
ครับ ครับคันว่าหกสองก็ให้ระวังเก้าสองนำเนาะพ่อ
แม่นครับ
ครับครับ ครับอ่ากับประมาณนี้แนวทางความฝันของคุณพ่อชุ่มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับรอบนี้ครับคุณพ่อชุ่มฝันว่าตัวเองไป มีคนแก่พาไปเที่ยวเมืองสวรรค์แล้วก็พระอินทร์บอกเลขแปดสองสามครับส่วนอายุของคุณพ่อชุ่มเนาะครับ
ครับ
ก็คือพ่อชุ่มเกิดพศสองพันห้าร้อยสาม
ครับ
อายุอายุก็หกสิบสามปี
อายุก็ ครับ
ครับ หกสิบสามปีครับส่วน คุณพ่อชุ่มมีเลขเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นฝันของ ภรรยาของคุณพ่อเนาะครับก็คือหกสองครับ
ครับ หกสองครับ
หกสองก็ให้ระวังเก้าสองด้วยครับท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางความฝันตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับงวดของวันที่
ที่หนึ่ง
หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณคุณพ่อชุ่มมากๆครับพ่อขอบคุณครัับ
คร บสวัสดีครับ
ครับ พ่ออ่า อวยพรให้ท่านผู้ชมน้ำแน่ครับงวดนี้ครับพ่อ
กะผมกะ ขออวยพรให้ พี่น้อง บ้านเฮาให้มีโชคกันทุกคู่ทุกคนนะครับ
ครับ
ให้ร่ำให้รวยกันทุกคู่ทุกคนครับผม
ครับ
ผมกับมีแค่นี้ขออวยพรให้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ